ครับท่านผู้ชมครับเทคนิคในการเก็บพริกไทยนะครับ ให้ทำแบบพริกไทยดำนี่ครับดูเหลืองนี่ครับดูสังเกตนะครับนี่ครับ ในการเก็บนี่ครับดูนี่ครับดูสังเกตง่ายๆครับไม่ยากนะการตัดเนี่ยฮะถ้าเหลืองนี่คือเริ่มจะสุกแล้วนะครับเราเก็บใส่ถุงนะครับ ถ้าเราสังเกตนี่คือเริ่มเก็บได้แล้วเนี่ยเริ่มเก็บได้แล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเก็บได้แล้วเป็นพริกไทยดำนะครับ สังเกตนี่ครับดูความแก่นะ นี่อ่อนนี่ครับพริกไทยอ่อน เทคนิคการเก็บนี่ครับง่ายๆนะครับดูสังเกตสีเหลืองแล้วก็เม็ดแน่นปึกเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย การทำพริกไทยดำตากแดดนะครับ ผมนี่คือเทคนิคในการ เก็บเกี่ยวพริกไทยนะครับทำทำพริกไทยดำนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับเนี่ย ต้องดูสังเกตนะครับ สังเกตดูแน่นแล้วเหลืองนะครับนี่ครับนี่คือพริกไทยแก่แล้วนะครับ ผมท่านผู้ชมมาทำทำพริกไทยดำนำไปตากแดดนะครับท่านผู้ชม เทคนิคง่ายๆในการสังเกตในการเก็บพริกไทยนะครับที่ผมเก็บนะครับ ผม พริกไทยอ่อนนะครับ ผม นี่ครับ ครับท่านผู้ชมครับเทคนิคในการเก็บพริกไทยนะครับ ให้ทำแบบพริกไทยดำนี่ครับดูเหลืองนี่ครับดูสังเกตนะครับนี่ครับ ในการเก็บนี่ครับดูนี่ครับดูสังเกตง่ายๆครับไม่ยากนะการตัดเนี่ยฮะถ้าเหลืองนี่คือเริ่มจะสุกแล้วนะครับเราเก็บใส่ถุงนะครับ ถ้าเราสังเกตนี่คือเริ่มเก็บได้แล้วเนี่ยเริ่มเก็บได้แล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเก็บได้แล้วเป็นพริกไทยดำนะครับ สังเกตนี่ครับดูความแก่นะ นี่อ่อนนี่ครับพริกไทยอ่อน เทคนิคการเก็บนี่ครับง่ายๆนะครับดูสังเกตสีเหลืองแล้วก็เม็ดแน่นปึกเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย การทำพริกไทยดำตากแดดนะครับ ผมนี่คือเทคนิคในการ เก็บเกี่ยวพริกไทยนะครับทำทำพริกไทยดำนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับเนี่ย ต้องดูสังเกตนะครับ สังเกตดูแน่นแล้วเหลืองนะครับนี่ครับนี่คือพริกไทยแก่แล้วนะครับ ผมท่านผู้ชมมาทำทำพริกไทยดำนำไปตากแดดนะครับท่านผู้ชม เทคนิคง่ายๆในการสังเกตในการเก็บพริกไทยนะครับที่ผมเก็บนะครับ ผม พริกไทยอ่อนนะครับ ผม นี่ครับ ครับท่านผู้ชมครับเทคนิคในการเก็บพริกไทยนะครับ ให้ทำแบบพริกไทยดำนี่ครับดูเหลืองนี่ครับดูสังเกตนะครับนี่ครับ ในการเก็บนี่ครับดูนี่ครับดูสังเกตง่ายๆครับไม่ยากนะการตัดเนี่ยฮะถ้าเหลืองนี่คือเริ่มจะสุกแล้วนะครับเราเก็บใส่ถุงนะครับ ถ้าเราสังเกตนี่คือเริ่มเก็บได้แล้วเนี่ยเริ่มเก็บได้แล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเก็บได้แล้วเป็นพริกไทยดำนะครับ สังเกตนี่ครับดูความแก่นะ นี่อ่อนนี่ครับพริกไทยอ่อน เทคนิคการเก็บนี่ครับง่ายๆนะครับดูสังเกตสีเหลืองแล้วก็เม็ดแน่นปึกเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย การทำพริกไทยดำตากแดดนะครับ ผมนี่คือเทคนิคในการ เก็บเกี่ยวพริกไทยนะครับทำทำพริกไทยดำนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับเนี่ย ต้องดูสังเกตนะครับ สังเกตดูแน่นแล้วเหลืองนะครับนี่ครับนี่คือพริกไทยแก่แล้วนะครับ ผมท่านผู้ชมมาทำทำพริกไทยดำนำไปตากแดดนะครับท่านผู้ชม เทคนิคง่ายๆในการสังเกตในการเก็บพริกไทยนะครับที่ผมเก็บนะครับ ผม พริกไทยอ่อนนะครับ ผม นี่ครับ